สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เรามาขี่จักรยานเล่นนะคะ บรรยากาศ บริเวณรอบๆเย็นสบายมากเลยนะคะ เป็นอากาศที่ดีบริสุทธิ์มากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขี่จักรยานไปบ้านสวนโคกหนองนากันนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะท่านผู้ชม ปั่นไปเรื่อยๆค่ะ ใกล้จะถึงแล้ว ค่ะตอนนี้เราก็ได้ขี่เข้ามาในบ้านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ นี่คือบรรยากาศ บ้านสวนโคกหนองนานะคะ ก็จะมาบ้านสวนโคกหนองนา ทุกวันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูต้นไม้กันนะคะ บริเวณนี้ก็ได้ทำการปลูกต้นกล้วย แล้วก็จะมีต้น ผักนะคะก็ สูงมากขึ้นเดี๋ยวเรามาดูปลา
หนูเกือบล้ม
เดี๋ยวเรามาดูปลากันนะคะ
ตรงนี้หนูเกือบล้มเลยนะหนูเอง
ให้ปลานะคะ
ปลาดุกด้วยนะ
ดูซิรวงข้าวปลาเยอะไหม
มีแต่ปลาดุก
ปลา
มีปลาดุกสีขาวด้วยนะ
ยายเลี้ยงปลาอะไรบ้างคะ
ปลาดุกด้วย
อ๋อมีปลาดุกแล้วก็ปลาอะไรอีกที่หนูเห็นนะคะ ปลาขึ้นมากินอาหารแล้วนะคะ
เห็นแต่ปลาดุก
มีปลาดุก
เห็นมันมีหนวดไง
โอ้สังเกตตรงหนวดแล้วก็ปากใช่ไหมคะ
ใช่ปากใหญ่มาก
โอ
ปากยาวนิดด้วย
้
ปากใหญ่แล้วก็ยาว
ปลา ออกมากินเหยื่อ
มีแต่ปลาบึกนะ มีตัวเล็กด้วยนะ สีขาวด้วยสวยมาก
มีตัวเล็กด้วย
สวยมากเลยนะ
จะสังเกตเห็นว่าน้ำมีลักษณะเป็นน้ำขุ่นแล้วก็ออกสีเป็นน้ำนมนะคะ
บ่อนี้มีแต่เลี้ยงปลาดุกนะ
แล้วก็ลำตัวปลาส่วนมากก็จะเป็นออกมา
บ่อนั้นเลี้ ยงกบ
จะไม่ผิวดำก็จะออกเป็น ขาวๆหน่อยอะค่ะดูลักษณะสีน้ำ
ขาวขาวคือตัวผู้
เรามาชมมาดู เดินไปดูต้นไม้
ลูกดิ๊กตามมาแล้ว
ต้นสักกัน
จะตามมาด้วย
ลำต้นสูงใหญ่เชียว อ้าว นี่คือต้นยูงพยุงไหหลำนะคะ ลำต้นก็สูงตัวลำต้นโตเร็วมากเลยนะคะ ดูลำต้นสูงโตเร็วมาก เรามาดูต้นแดงนะคะ ต้นก็สูง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ
แล้วก็จุ่มน้ำ
นี่คือบ่อสระน้ำนะคะ ที่มีสีก็ จะออกเป็นสีฟ้าๆนะคะ
สีมันเหมือนน้ำทะเลเลยนะ
ใช่ สีเหมือนน้ำทะเลเลยนะคะฝั่งนี้
สีแบบสี อันนี้มันเคยเป็นสายแต่มันโดนดิน
เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
อันนี้ดินและขยะอันนี้ลงไปเล่น
เรามาดูสระอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นน้ำสีน้ำนมนะคะ
ควายจะอยู่ด้วย นะคะ
ทำไมสีน้ำที่บ้านสวนโคกหนองนาไม่เหมือนกัน ก็จะมีคำตอบให้นะคะ ว่าทำไมสีน้ำ ไม่เหมือนกันนะคะ
ตัว
นี่คือสระน้ำ
สระน้ำเลี้ยงควาย
ให้ควายลงนะคะ ไว้นอนเล่นนอนแช่อาบน้ำสบายเลยค่ะ
มันไม่เอาสองตัวเอาตัวหนึ่งอันนี้เหมาะกับ
ค่ะ
หนูกลัว
นี่คุณตาเลี้ยงวัว <laughs> ตาก็ได้เลี้ยงวัวที่บ้านสวนโคกหนองนานะคะ
อย่าจุ้ง นี่ยังกลัวเธอดำไม่ชื่อนะเธอดำชื่อกลัว
เพราะว่าหญ้าบริเวณรอบข้างนี้ก็เยอะ
เล่นซูนนะแต่
ก็เลยนำวัวมาผูกล่ามไว้กินหญ้าจะได้ไม่รกนะคะ
กินหญ้า และตัวเล็กมากเลยนะถ้าเอาตัวใหญ่
นี่คือเจ้าควายน้อยก็ได้นอนแช่น้ำสบายใจเลยนะคะ
ถ้าให้มันขึ้นมาดิ เป็นสัตว์
เดี๋ยวเรามาชมบริเวณรอบๆอีกทีนะคะท่านผู้ชม
ถ้าสั่งให้มันขึ้นมาได้แต่ว่ามันเป็นควายที่เชื่องแล้ว ถ้าสั่ง
วันนี้มา บ้านสวนโคกหนองนากับน้องรวงข้าวค่ะ ผู้ชมจะได้ยินเสียงนกเสียง สัตว์ต่างๆที่อยู่ตามธรรมชาติส่งเสียงร้องนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่หาดูได้ยากนะคะ ก็จะเป็นบ้านที่ร่มรื่นและก็สงบนะคะ เข้ามาแล้วก็ เงียบสงบดี นะคะ
ตรงนี้แหละ
อันนี้คือคำตอบนะคะ ที่น้ำสีฟ้าเป็นน้ำทะเลก็คือ
ฟิลแอน
ซื้อผลิตภัณฑ์ สร้างสีน้ำของซีวิวมานะคะ
ไม่